หมูเด้งเสี่ยงทายเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไปคือคนนี้ รอลุ้นจะใช่หรือไม่ หนึ่งในสีสันของการเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ คงจะหนีไม่พ้นหมูเด้ง หรือฮิปโปแคระแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งมีชื่อเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไปนะคะ แถมยังเรียกคะแนนโหวตได้อย่างท่วมท้นอีกด้วยละค่ะล่าสุดวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เข้าสู่ช่วงนับถอยหลังกันแล้วค่ะ โดยน้องหมูเด้งนะคะ แอดมินเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งเนี่ยเขาก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหว ประกาศขอสละสิทธิ์การลงชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐค่ะ เนื่องด้วยหมูเด้งติดภารกิจมากมายในการนอน เอ้ยไม่ใช่ การโชว์ตัวนะคะ จึงขอทำหน้าที่ทำนายผลการเลือกตั้งแทนค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้แกะสลักกระทงผลไม้สวยงาม พร้อมกับสลักชื่อของผู้ลงชิงตำแหน่ง ลงบนเปลือกแตงโม ระหว่าง คาเมลา แฮร์ริส และโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งผลปรากฏว่าหมูเด้งเนี่ยเลือกผู้ชนะเป็นฝ่ายชาย นั่นก็คือหมายถึงโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองค่ะ ทางด้านบรรดาพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ต่างก็พากันแซวว่าหมูเด้งเนี่ยน่าจะอ่านคู่มือการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐไม่ทันแง่ๆ และถ้าหมูเด้งทายถูกขึ้นมาเนี่ยก็สงสัยว่างานนี้คงจะต้องมีการจ่ายค่าครูเป็นแก้วมังกร เก้าสิบเก้า ลูกสละมังเนี่ย โอกาสนี้นะคะ หมูเด้งขอทำนายทายเลือกให้ผู้ชนะเป็นฝ่ายชายหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะว่าพี่ๆห้ามเดิมพัน ห้ามเล่นการพนันกันเด็ดขาด เพราะว่าเด้งถือศีลห้าจ้ะจารุสุขศรีผู้สื่อข่าวประจำศูนย์ข่าวศรีราชา ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน